สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้เต้นและร้องกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้า ยูฮู พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา
ตอนเช้า
เช้าตรู่ ยูฮู พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้ คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูนำมาเต้นกันสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ แล้วในเพลงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องของพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง พอพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ทำไมคะ ยิ้มแฉ่งส่องแสงให้โลกของเราใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย รู้หรือยังคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันกันค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะ
เด็กๆรู้ไหมคะว่า กลางวันเกิดขึ้นได้อย่างไร กลางวันนะคะ เกิดจากการที่โลกของเราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบโดยใช้เวลาหนึ่งวัน และในขณะเดียวกัน โลกก็จะค่อยๆหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยค่ะ ด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะสว่างขึ้นใช่ไหมคะ นั่นทำให้เกิดตอนกลางวันค่ะ ต่อไปเรามาดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันกันนะคะ ปรากฏการณ์แรกเลยนั่นก็คือ พระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกดินค่ะ และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะให้แสงสว่างกับโลกของเราค่ะ ทำให้ดอกไม้บาน เพื่อที่จะได้รับแสงแดดในยามเช้าไปเลี้ยงต้นตัวเองนั่นเองค่ะ และยังมีสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ที่ออกหาอาหารในตอนเช้าค่ะ เพราะมีแสงสว่างทำให้หาอาหารได้ง่ายค่ะ และอีกหนึ่งปรากฏการณ์นั้นก็คือ ทุกคนตื่นนอนในตอนเช้าค่ะ ทำกิจวัตรประจำวันของตนเอง และไปโรงเรียนหรือออกไปทำงานนะคะ นี่ก็เป็นใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ใบงานแรกให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงาค่ะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนใบงานที่สองจะอยู่ในสมุดแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆระบายสีเด็กที่ตัวเตี้ยที่สุดนะคะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันกันไปแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.